อืม เงียบงี้เลยเหรอ <laughs> มันเงียบไปหรือเปล่า เราลืมเปิดเสียงหรือเปล่า โอเคสำหรับทุกคนผมน็อตนะครับ เราอยู่กันใน Trapout เกมนี้เป็นเกมนะครับผมแนว Escape Room อีกเกมหนึ่งครับ ซึ่งไปเจอในเว็บมันเป็น demo อยู่ เมื่อกี้บอกให้ทำอะไรบ้างวะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการ control และเมาส์ในการคลิกใช่ไหมมองไม่ทัน นี่กูอ่านแล้วใช่ไหม <laughs> หลอนมาก โอเค โอ้หัวฉันจะอยู่ที่ไหนกันเนี่ย แล้วสแตนอยู่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนกันแน่เนี่ย ทำไมทุกอย่างมันถึงกลิ่นเหมือนชีสไปหมดเลย ฉันไม่น่าจะไว้ใจไอ้พวก นักเดินทางพวกนั้นเลย โอเค เพลงเพิ่งมา โอเค ใจเย็นไว้ ฉันจำได้ละ ฉันถูกลักพาตัว พวกมันพูดถึงอะไรสักอย่างเกี่ยวกับสายลับ ฉันไม่ใช่พวกนั้นสักหน่อย พวกมันต้องการจากฉันกันแน่ โอเค เริ่มต้นมาแบบงงๆนะครับ อย่างที่บอกครับ เป็น Escape Room Point&Click เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเสียงอะไร โอ้แย่แล้ว ต้องรีบออกไปจากที่นี่อย่างว่องไว ให้ตายเถอะ โอเคครับ แล้ว ยังไงต่ออะ โอเค บ้าเอ้ย ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย แสงไปไหนหมดเนี่ย สวิตช์อยู่ตรงไหนกัน สวิตช์อยู่ตรงไหน อยู่ตรงหัวมึงไง <laughs> คลิก อ่ะโอเค เอามีเวลานับถอยหลัง สามสิบ นาทีในการหนีออกไป โอเค แล้ว แล้ว บันได ไกลเกินไปเอื้อมไม่ถึง อ๋อ ขึ้นบันไดได้นะครับผม ออกไปรูข้างบนนี้ได้ไหม น่ะปีนออกไป ปีนออกไปไม่ติดเหรอ หรือว่าใช้หยิบของด้านบนอาจจะเป็นไปได้นะครับ มาถึงก็ใส่ยับงี้เลยเหรออ่ะโอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองดู สวิตช์อยู่นี่ มีเทียน มีสมุด วันที่สามสิบเก้า สจวตกัดเอ่อบันทึกของฉันอีกแล้ว นี่รอบที่สี่แล้วเนี่ยในสัปดาห์นี้ ฉันไม่ได้คิดเลยนะเนี่ยว่าไอ้เจ้าหนูขนฟูนั่นน่ะ อ่าฮะ มีประโยชน์อะไรขึ้นมา ไม่น่าเก็บไว้เลย ว่าก็ไปตามนั้น ไอ้พวกนั้นเข้ามาค้นห้องฉันอีกแล้ว เอ่อฮะ แต่ว่าของที่เขามาค้นนะครับผมมันจะหาไม่เจอเพราะถูกซ่อนเอาไว้ รู้สึกกลัวจังเลยว่าถ้าเกิดพวกมันค้นของของผมพบเนี่ยมันจะเป็นยังไง ผมอุตส่าห์ซ่อนเอาไว้ที่ลิ้นชักนะ พวกมันน่าจะโง่เกินกว่าจะหาเจอได้ โอเค ซ่อนอยู่ที่ลิ้นชัก ซ่อนอยู่ที่ลิ้นชัก แล้วเมื่อกี้ได้รู้แดงๆมาครับ ลืมอ่านลืมเห็น เป็นกล่องสักอย่างหนึ่ง ต้องใช้กุญแจในการไข โอเค get get เอ่อ ในลิ้นชักตรงนี้ มาถึงเกมมันก็ใส่ยับงี้เลย <laughs> แป๊บนะครับ แป๊บนะครับ เกม pause ไม่ได้เรื่องของเรื่อง จะ pause ไปอ่านไลน์ทั้งหมดใครไลน์เข้ามา อย่าเพิ่งคุยกับหนู กล่องข้างบนตรงนี้ เขาบอกว่าให้ดูที่ลิ้นชัก ต้องหากุญแจมาไข โอ้ในนี้เหมือนจะเป็น กุญแจสักอย่าง ไขกล่อง ทุกคนมองเห็นไหมมันเล็กมาก มันเล็กนิดเดียว อ่าฮะ ในกล่องมีกระดาษ ในกระดาษมีวันที่ เก้าสิบแปด อ่าฮะ we all have weakness ทุกคนนั้นต่างมีจุดอ่อน ว่าก็ไปตามนั้น บางครั้งมันก็ยากกว่าจะต้านทาน สจวตดูอร่อยเกินไปแล้ว ถ้าเกิดฉันอ่าฮะ that was stronger than me I do think for security goodbye my old friend may meet again สุดท้ายน่าจะกินเพื่อนนะครับผม สจวตน่าจะเป็นหนู Technical Scratch the why the hell didn't found it before I don't have any time Find all X for the show us the way out the only way ให้ตามหาบางสิ่งบางอย่างครับที่จะเป็นหนทางรอดออกจากที่นี่ มีกุญแจแปะเทปอยู่ครับผม ซึ่งเจ้านี่คือกุญแจสักอย่าง คือกุญแจหน้าตาแปลกๆครับอ๋อโอเค แต่ในกล่องนี้เราเปิดครบแล้ว โอเค กุญแจหน้าตาแปลกๆ ตู้นี่เหมือนจะมีรูกุญแจ อ่ะแป๊บนึงนะครับ หน้าผมบังปะเอ่อเอาเป็นว่าผมจะสไลด์หลบให้ดู มันมีอยู่ที่ขอบๆมันอยู่นิดนึง ทุกคนเห็นกันใช่ไหม นั่นแหละครับ โอเค ตู้นี้เหมือนจะ ไม่เข้ากัน ไม่เข้ากัน เอ เดี๋ยวผมหาดูสักครู่ ไอ้กล่องตรงนี้เปิดมา มีกุญแจหนึ่งอันครับ แล้วก็มี journal โอเค journal ต่อไป นี่มาถึงก็ใส่ <laughs> ผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย โอเคครับ Another ร้อย day pass ผ่านมาแล้วร้อยวันฉันยังคงต้องซ่อนนะครับผม เอ่อ สมบัติล้ำค่าของเราเอาไว้ โอเค เหมือนจะเป็นโน้ตนะครับผมบอกว่าใครก็ตามที่หนีรอดไปจากที่นี่ได้ฝากเอาโน้ตนี้ไปให้ครอบครัวฉันด้วยนะอ่ะฮะ จะมีที่อยู่อยู่ในโน้ต ซึ่งเขียนเมื่อวันที่สามร้อยนะครับผม แล้วก็มีหมึกหยดลงมา โอเค เป็นคนที่ถูกจับมาก่อนหน้าเรานะครับผม อยู่ที่ว่าผมได้กุญแจอันนึง มันเล็กมากเลยครับ interface ต่างๆ ไขด้านล่างได้ไหม เข้าไม่ได้ โอเค เอ่อ มีซองจดหมายอีกแล้วเหรอ ทำไมมันมีโน้ตเยอะจังวะ วันที่สิบแปด เกือบจะเดือนแล้วที่ถูกเข้ามาขังวันที่นี้ ต้องเลิกคุยกับตัวเองได้แล้ว ฉันจะเริ่มบ้าไปใหญ่แล้วแหละ ว่าก็ไปตามนั้น ต้องพยายามตั้งสติเอาไว้ I would never expect that reading can get such เหมือนอ่านหนังสือฆ่าเวลามา สามสิบสี่ วันครับ สุดท้ายหนังสือก็หมดไป ควรทำอะไรต่อดี พวกมันเริ่มกำลังมาแล้ว ต้องซ่อน เอ เอ็กซ์ ซะ มันไม่ได้บอกว่า เอ เอ็กซ์ คืออะไรนะครับผม แต่เป็นกุญแจสำคัญในการออกไปละมั้ง โอเค คือผมไม่ได้เตรียมตัวจะมาบูขนาดนี้ไง กะว่าจะมาเล่นขำๆ มีอะไรก็นั่งพอดอธิบาย ไอ้เจ้ารูนี้ แสดงว่าต้องเอาบันได ลากบันไดได้อะโอ้ลากบันไดได้ลากงั้น ข้างบนนี้ ผมว่าข้างบนนี้มีประเด็น โอเค ผมขึ้นไปตรงนี้ก่อน ผมน่าจะเอื้อมไปหาเจ้ากล่องนี้ได้ เจ้ากล่องนี้ขึ้นสูงกว่านี้ไม่ได้ละ รูข้างบน ใครไลน์คุยกับเราปะวะ มีใครทักไหม ไม่มีใช่ไหม โอเค จึ๊บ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 เอ่อ กุญแจนี่ไขนี่ได้ไหม ไขนี่ไม่ได้ ไม่เข้า กุญแจนี่ไขได้ไหม ไขได้ แจ็คพอต ข้างในนั้นมี trophy ถ้วยรางวัลสักอย่างครับ อ่า เป็นสีกระจัดกระจายกันไป ผมไม่รู้มันคือรางวัลของอะไร เหมือนงาน art abstract สักอย่างหรือเปล่า ไม่ได้บอกว่าคืออะไร และข้างในนั้นก็หมดเกลี้ยงไปแล้วด้วย โอเค ผมจะต้องหาบางอย่างต่อไป get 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 ในกระดากุญแจเหลือกุญแจแค่ดอกเดียวครับ ซึ่งยังไม่เจอที่ที่สามารถเข้าไปได้เลย ผมสามารถดึง เอ๊ะ อ๋อ ผมเห็นมีกระดาษนะครับอยู่ตรงขอบขอบนั้นด้วย วัดดึงมานี่ก่อน เพิ่งสังเกต เพิ่งสังเกตมีกระดาษตรงขอบขอบครับ เดี๋ยวปีนขึ้นไปดึงนิดนึง กระดาษตรงขอบ อ่าฮะ มี เหมือนจะเป็นเศษสักอย่าง อยู่ในขอบสักอย่าง ข้างๆสวิตช์ไฟหรือเปล่า สัญลักษณ์นี้ มันเป็นเหมือนรูปภาพ รูปภาพของสักอย่างครับ หน้าตานี่เหมือนสวิตช์ไฟมากครับ คืออะไรอ่ะ แล้วได้ยินเสียงเหมือนคนเดินด้วย เจ้านี่ไม่มีประเด็นเหรอ อ๋อ ไม่รู้ อยู่ๆก็เอาไอ้นั่นไปจิ้ม แล้วก็เปิดรูหนู เอ๊ะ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  มันเป็นเหมือนรูกุญแจสักอย่างครับ และไขและโปเชพอดี แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ อ๋อ จากรูปภาพ เราสามารถส่องที่ตรงนี้ได้นะครับผม มันไม่มีอะไรให้คลิกในพื้นที่ตรงนี้เลย ผมว่าสวิตช์ไฟต้องแกะได้ แต่ต้องการไขควงก่อน ไขควงเพื่อมาแกะนะครับผม พวกท่อองค์ท่อแอร์อะไรว่ากันไป สามสิบนาทีของผม อืม เอาเจ้านี่มาลองดึงผ้าม่านดูก่อน ว่าข้างบนผ้าม่านมีอะไรบ้าง โอเค อย่าใจเย็นครับ อย่าใจร้อน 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 โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรให้คลิกเลย ผมลองค่อยๆตั้งสติก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เอ๊ะ อะไรอะ Journal อีก อ๋อ มีอันนี้อยู่อันนึง พร้อมกับกุญแจ อ่านก่อนสิ บอกว่าฉันจบสิ้นแล้ว ไอ้พวกนั้นมันขังฉันไว้มาเกือบปีแล้ว ฉันยอมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกมัน เพื่อจะออกไปเจอ เพื่อจะออกไปข้างนอกอีกรอบนึง ฟังฉันไว้นะ ฉันลองทุกอย่างแล้วจริงๆ ประตูถูกปิดเอาไว้ หน้าต่างก็ถูกปิดเอาไว้ ช่องลมก็เป็นช่องลม อ่า เขาเรียกว่าปลอม พยายามทุกวิถีทางแล้วไม่ได้เลย แสดงว่าสรุปไม่ได้กินสจวตนะครับ คล้ายๆว่าสจวตน่ากินแต่น่าจะไม่ได้กินนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะหาทางหนีออกไปพร้อมกับสจวตให้ได้ โอเค วันที่ สามร้อยห้าสิบห้า เฟลิกเอส นะครับผมน่าจะเป็นคนที่เคยหนีรอดไปได้แล้ว บอกว่ามันมีทางออกจริงๆนะ ถ้าฉันไม่อยู่แล้วนาย นายได้อ่านบันทึกนี้แสดงว่าฉันออกไปได้แล้ว โอเค พร้อมกับกุญแจหนึ่งดอกที่เขาให้เรามาครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย หมายความว่ายังไง Wall have ear กำแพงมีรู กำแพงมีหูอย่างนั้นเหรอ ใครคือฟิลิกกันแน่ และทำไมต้องถูกลักพาตัวด้วย โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่เนี่ย อันดับแรกสุดฉันแค่มาเที่ยว หลังจากทำงานอย่างหนักมา สิบห้า ปีเท่านั้นเอง ฉันก็แค่อยากจะพักผ่อนเท่านั้น โอเค เรามีคนถูกขังก่อนหน้าเรานะครับ ผมมาเป็นปีแล้วเหมือนกัน คิดว่าหนีไม่ได้แต่สุดท้ายก็หนีได้นะครับผม โอลินเปรี้ย โอ้แต่เพิ่งผ่านมาแค่ ไม่กี่นาทีเองเหรอ เวลาไหลช้ากว่าที่คิดนะเนี่ย อันดับแรกสุดเขาบอกว่าที่กำแพงมีหู กำแพงมีหู เรื่องของเรื่องคือซับ ซับ คุณซับช่วยหายไปด้วยค่ะ ขอร้อง กำแพงมีหูเหรอ กุญแจนี่ไขอะไร doesn't fit เหรอ เอ่อ โอ้เอาฝั่งนี้เปิดได้เหรอ โอเคโอเคโอเคเจอชีสหนึ่งชิ้น เจอบันทึกอะไรก็ไม่รู้สองสามชิ้น และข้างหลังนี้มี เอ่อ มันคืออะไรอ่ะ ทำไมเสียงต้องกระแทกกระทันด้วยอ่ะ มีใครเข้ามาปะ โอ้ยสามสิบนาทีสบายสบายเอามึงนะครับผม ไม่มีอะไรใช่ไหมโอเคครับหรือว่าจะเป็นกุญแจของไอ้ตรงเดี๋ยวผมจะแง้นหลบยังไงให้ไม่บังดีเห็นรูตรงนี้ไหมเห็นรูตรงนี้ที่ผมกำลังชี้เมาส์ไหม ไม่เกี่ยวเหรอเอ๊ะแป๊บนึงนะครับผมมีชีสเน่าแล้วก็ไขควงโอเค ไขควงตัวนี้น่าจะมีประเด็นแล้วเมื่อกี้ผมเก็บบันทึกได้ประมาณหนึ่งอันครับเป็น journal ของวันที่หกสิบสองสงสัยให้เวลาสามสิบนาทีมานั่งอ่านบันทึกล้วนๆเลยฮะผ่านมาหกสิบสองวันแล้วเขาให้ฉันกินแต่พวกอาหารขยะมากมายฉันจะเริ่มทนไม่ไหวแล้วเว้ยมองไปหาสจวตก็หน้าตาน่ากินเหลือเกินแต่ว่าอย่าพึ่งอย่ายอมแพ้ใจตัวเองสิฟิลิกซ์ว่ากันไปตามนั้น วันที่หกสิบห้าลิ้นชักได้หายไปแล้วฉันต้องหาทางย้ายบันทึกของฉันให้ไวเลยพวกมันต้องหาเจอแน่นอนเลยควรจะย้ายไปไว้ไหนดีเอาบันไดมาดีกว่าพวกมันกำลังมาแล้ว ต้องการบันไดเพื่อขึ้นไปอาจจะเป็นช่องลมที่บอกเป็นช่องลมปลอมก็ได้นะวันที่หกสิบเจ็ดนะครับผมฉันสบายดีดีใจจังที่ที่ซ่อนใหม่ของฉันมันทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยเหมือนจะเอาไปซ่อนปุ๊บแล้วพวกมันก็หาไม่เจออีก ที่ซ่อนใหม่เหรอ แต่ว่าถูกปกปิดไว้ โอเค เรามีชีสผมว่าชีสเนี่ยเอาไว้ล่อหนูตรงนี้ละมั้งเนี่ยไม่รู้ว่าได้ไหมลองวางดักดูก่อน ไม่ได้ได้ไขควงกับกุญแจงั้นผมจะย้ายเจ้านี่ มาที่ตรงนี้ก่อนแล้วลองเอาไขควงขึ้นไปตรงนี้ดูครับหรือไม่ก็เอาไขควงมาไว้มาเช็คตรงไอ้นี่ดูแล้วกันตรงสวิตช์ไฟ โอเค เอาไขควงมาไขหนึ่ง โอเคข้างในนี้นะครับผมเหมือนจะมี ล็อกอยู่สักอย่างแล้วก็ได้บันทึกเพิ่มเติมอีกหนึ่งมีสวิตช์อะไรก็ไม่รู้กด มีสวิตช์สามสวิตช์ซ่อนอยู่ครับเพียงแต่ว่า เพื่อปลดล็อก เสียงใครเดิน คงไม่มั้งโอเคครับมีสวิตช์สามอันปลดล็อกอยู่ผมเห็นสวิตช์ที่สองอยู่ตรงนี้ครับแดงๆอ่ากูต้องหลบอีกแล้วใช่ไหมเห็นที่มือปกคลุมอยู่ไหม เห็นแดงๆตรงนี้ไหมโอเคนั่นแหละครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มแป๊บแป๊บนะ กด โอเคสวิตช์ที่สองทำงาน สวิตช์ที่สามผมอยู่ใต้เก้าอี้ตัวนี้ครับเก้าอี้เก้าอี้เห็นไหมที่ผมชี้เมาส์อยู่เห็นแดงๆอยู่จุดหนึ่งโอเค กดปุ๊บ อ่าฮะมันล็อกละล็อกแล้วยังไงต่อขึ้นไปดูแป๊บนึงนะครับ อ๋อได้กุญแจสีทอง โอเคครับแล้วเมื่อกี้บันทึกเพิ่มเติมมาหนึ่งอันมั้งเดี๋ยวเราแวะไปอ่านกัน โอเค บันทึกหน้าสุดท้าย journal เหรอ วันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผม มันเกือบจะเดือนแล้วนะเนี่ยอ่าฮะ ฉันจะบ้าไปใหญ่แล้ว ฉันต้องหยุดคุยกับตัวเองได้แล้วนะ ไม่งั้นฉันบ้าแน่นอน This journal are only thing to keep me safe แค่ต้องเออมีแต่บันทึกที่เขียนเท่านั้นที่ทำให้ฉันยังคงสติอยู่ได้ ผมจะแปลงงงเลยนะครับ แต่มันมันเป็นการแปลสดแล้วก็ลิ้นเบลี้ยมากเลยเบลี้ยนะครับผม โอเค ลิ้นเปลี้ยสุดใจมาก อยู่ที่ว่าผมมีเจ้านี่ กุญแจสามดอก ถ้างั้นผมลองเอากุญแจเปิดตู้นี้ก่อน เปิดได้แจ็คพอตหน้าบัง หอย โอเคครับ หลบ หลบอ่ามีชีสอีกหนึ่ง มีอะไรก็ไม่รู้หยิบได้ journal อีกหนึ่ง แล้วก็ journal อีกสอง โอเค แป๊บนะครับ หน้ามีเหลี่ยมไหนที่รอดบ้างเนี่ย เหลี่ยมซ้ายจะรอดป่ะเหลี่ยมซ้ายไม่ค่อยมีอะไรช่างเถอะ ใช้หลบเอาละกัน อ่า journal อันนี้ วันที่สองร้อยหกสิบเจ็ดเหรอ หลักๆก็บอกนะครับผมวันที่สองร้อยสิบเจ็ดนี่ฉันเริ่มเบื่อนะที่ต้องมาเขียนอะไรแบบนี้ ฉันเขียนติดๆกันมาสี่เดือนแล้วนะเฟ้ย ให้ฉันแบบมันเริ่มจะสติหลุดแล้วครับผมก็เริ่มแบบไม่ไหวแล้ว เอ็กเอ็กไม่รู้มันคือคำตอบว่าอะไรนะครับ แต่มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ถ้าเกิดถูกเจอ ถ้ากับเขาตาย ต้องซ่อนไปเรื่อยแล้วหวังว่าคนที่เข้ามารื้อค้นจะไม่เจอ วันที่สามร้อยห้าสิบห้านะครับผมเกินปีมาละ ในกรณีที่ว่านายรอดมาได้ไกลขนาดนี้ฟังชเวดีนะ ฟังไว้ดีๆ กำแพงนั้นมีหูจำได้ใช่ไหมเลิกคุยกับตัวเองได้แล้ว เชื่อฉัน นายต้องรีบหาทางปล่อยสจวตให้ไวที่สุด และทุกอย่างจะดีขึ้นทำไมตั้งนานฉันคิดไม่ได้วะเนี่ย บันทึกของวันที่สามร้อยห้าสิบห้าหาทางปล่อยสจวตออกมา สจวตคือหนู เท่าที่เห็นมีรูหนูอยู่รูเดียวนะครับ คือรูนี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าทำยังไงมันถึงจะทำอะไรกับรูหนูได้ แต่ผมเปิดรูหนูได้แล้วนะ แต่ที่แน่ screwdriver ผมหายไป ผมเลยไม่รู้ว่าผมแกะไอ้ตรงนี้ยังไงอ่ะ หรือไม่ได้ใช้แล้วกันแน่ว่า ผมเอาชีสมาดัก ไม่ได้ ผมเอาชีส อันนี้คือชีสเน่ากับชีสไม่เน่า ชีสไม่เน่าวางแจ็คพอต ผมวางชีสไม่เน่าปุ๊บ แล้วสจวตก็มา โอเค ผมจับสจวตได้ปุ๊บ ผมได้ pick lock มาหนึ่งอันครับ pick lock เอามาใช้ไข pick lock เหรอ มันต้องใช้ในการเปิดสักอย่างนี่นะ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนซิว่ามีอะไรเหมาะกับการเปิดได้บ้าง ในโหลนี้เราเปิดของหมดแล้ว ข้างในนี้เช็คของหมดแล้วครับ ไม่มีอะไรตกหล่นแล้วครับตอนนี้ ข้างบนเช็คแล้ว ที่ประตูแต่ประตูมันเป็นเอาเอาไม้ดามอยู่นะ ไม่งั้นก็เจ้านี่เหรอ เอางัดได้เฉย เป็นสายไฟที่จับมันจะดูดไหมเนี่ยเว้ย งานหยาบละเอ่อโอ้โอทุกคนเห็นใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าในจอที่อัดมันมืดแค่ไหน แต่ว่าทางขวา มันเห็นเหมือนประตูมันเลื่อนออกครับ และตรงนี้ในแสงมืดๆ เราเห็นรูกุญแจสักอย่างอยู่ครับ ผมจะไปขึ้น brightness ให้แล้วกันนะ Perfect แล้วก็เจอลิฟต์ เอาหน้าอะไรอีกล่ะ แน่นอนว่าไม่ just skip ขอเวลาแป๊บหนึ่ง I will fetch something from my car เดี๋ยวจะไปเอาสักอย่างมาจากรถเหรอ Where we were at light the kidnapping so left the room อ่าฮะ เราออกมาจากห้องได้แล้ว แล้วก็ โอเค ถ้าเกิดชอบเกมนี้สามารถ support ได้ที่ Indiegogo Campaign เอาแล้วมันก็ถีบกูอย่างนี้เลยเหรอ เกม โอเคครับทุกคน และนี่คือ Trapout นะครับผมเป็นหนึ่งในเกม อินดี้ แล้วก็เป็น Escape Room Room Escape นะครับผม แล้วก็มีกลิ่นอายของ Thriller หน่อยๆ มีเวลาเขาดาวสามสิบนาที ผมใช้เวลาไปจริงๆกี่นาทีเองอะถ้าไม่ติดว่าผมต้องนั่งอ่านข้อความแปลแล้วก็ตอบไลน์คนที่ทักเข้ามาตอนอัดเกม เพราะเกมนี้มันกด อี เอส ซี pause ไม่ได้ ก็น่าจะไวกว่านั้น เอ๊ะ ในความรู้สึกผมรู้สึกว่าผมชอบคอนเซปต์นะ มันโอเคดี มันก็เหมือนเกมแนว um, Puzzle Point and Click หลายๆเกม แต่ว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องของเวลาที่เขาดาว แล้วก็จุดเด่นคือมี story บางอย่างที่กำลังจะพยายามสอนเราบอกเรา ถึงคนที่อยู่มาก่อนหน้าเรา ลักษณะนั้น ตามที่เขาบอกเนี่ย คนที่อยู่ก่อนเราเขาอยู่เป็นปีเลยนะ แต่เขากว่าจะคิดวิธีได้เลยพวกเนี้ย มันมันคิดไม่ออกไง แต่เราเนี่ยมาทีหลังเขาเขาเลยช่วยไกด์วิธีให้มันเลยง่ายขึ้น ใช้เวลาเฉลี่ยมา สิบห้า นาทีบางเมื่อกี้นี้หรือว่า สิบ นาทีแค่นั้นเองก็งงๆดีอะนะ <laughs> ส่วนตัวชอบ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 ครับก็ หวังว่าจะมี Trapout วี สอง หรือว่าออกจากห้องนี้ไปแล้วปุ๊บ จะเป็นห้องไหน เพราะเมื่อกี้ในกระดาษที่เขาบอกเนี่ยเขาอยู่ next door หรืออยู่ข้างๆ แสดงว่ามันเป็นเหมือนกับ tourist หรือว่าเหล่าคนเนี่ยที่ไปอุ้มคนมาเล่นเกมโง่ๆเหมือนซอ จับคนไปขัง ถ้าคุณรอด stage นี้ได้ปุ๊บ คุณก็ต้องไป stage ต่อไป เพื่อที่จะผ่านห้องนี้ห้องนี้ไปเรื่อยๆ จนคุณเหลือเป็นคนสุดท้าย เมื่อคุณไปถึงสุดทางปุ๊บ คุณอาจจะได้รางวัลสักอย่าง ลักษณะนั้นผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็โอเค สนุกดีเกมมันไม่มีคอนไม่มี story ชัดเจน มีแค่ให้อ่านในเกมเกิดผมเล่นไปแล้วมันโลกเวลามันนับ อาจจะแปลผิดแปลถูกแปลไม่รู้เรื่องลิ้นเปลี้ยว่ากันไปก็ขออภัยมาที่นี้ แต่ว่าชอบครับสนุกดีสนุกดีเดี๋ยวลงให้ดูกันนะครับ record มา ยี่สิบสี่ ตัดไปน่าอยู่ประมาณสักสิบนาทีกว่าๆมั้ง ยังไงก็แล้วแต่ใครดูแล้วชอบกันอย่าลืมไลค์นะครับ แชร์เพื่อนดูด้วยเกิดรู้สึกว่าชอบกันอยากให้เพื่อนลองเล่น จะทิ้งลิงก์เกมไว้ด้านล่าง อย่าลืม subscribe ลูกกระดิ่ง เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม